ย่างออกมาหาเล่นท่งนาครับพี่น้อง ฝายกั้นน้ำ ฝายเก็บน้ำเก่า หกหมดเลย พุ้นได้ฮอดหม่องสุดๆ สุดหญ้าเขียวพุ้นละ ยังบ่ได้สุดเด้อครับ โค้งไปอีกเด้อครับ ทางเทิงเด้ น้ำสิไหลกลับมาทางที่ผมยืนอยู่ ทางหลังผมที่ผมยืนอยู่ ทางพุ้นทางน้ำมา คันรื้อหญ้าออกนี่น้ำสิไหลดีอยู่เด้นี่ น้ำสิเลิกประมาณสองชั่วคนพุ้นเด้ แทนที่สิรื้อออก เพิ่นเฮ็ดไปให้ดีแล้ว บ่พากันดูแล นี่ด้านหลังมัน ข้างล่างมัน น้ำสิไหลลงไปพุ้น แต่ว่าขึ้นมาทางนี้ อันนี้ทางเทิง กักน้ำไว้ น้ำมีอยู่ครับ ขนาดหญ้าหลายๆ นี่ก็ท่วมหัวหมดเลยเนี่ยครับเนี่ย จนฮอดพุ้นน้ำท่วมหัว เพราะว่าเกษตรกรเขาก็ดูดเอาน้ำอยู่นี่แหละ แต่ว่าหญ้านี่ติ มันโพดมันเกินหลาย พาพี่น้องมาชมท่ง สบายดีเด้อทุกผู้คนเด้อ ฝากกดติดตามช่องขวัญใจเจ้าบอง หรือว่าขวัญใจภูกระดึง ร้านลาบขมต้มแซ่บ ขวัญใจภูกระดึง ร้านลาบขมต้มแซ่บเด้อครับเด้อ ฝากกดติดตามเนี่ย พอได้มีช่องนำเพิ่นเนี่ย ลองเบิ่งมันสิเป็นจั่งใด เห็นผู้ใดตั้งขึ้นมาก็คือคักแท้ซั่นดอก อากาศดีบ่บ้านนอกเฮา เดี๋ยวมื้อหลังสิพาไปเที่ยวภูเขา พาไปเที่ยวตามภูเขา แถวภูกระดึง แถวภูกระดึงแล้วก็แถวเชียงคาน เลาะลงไปเรื่อยๆ จนฮอดหนองคายพุ้น ตามริมโขง ริมแม่น้ำโขงนะครับ สิพาไปเที่ยวอยู่ คันคนติดตามฮอด 1,000 คน สิพาไปอีหลี คือว่า 1,000 คนนี่มันเป็นช่องแล้วนะ ผ่านเกณฑ์แล้วนี่ สิไปอยู่ครับ ขอให้คนติดตามถึง 1,000 เท่านั้นล่ะ สิพาไป ขึ้นภูกระดึง แล้วก็ขึ้นภูเรือ เอารถไป ภูกระดึงไปภูเรือแล้วก็ถอยจากภูเรือก็มาอำเภอท่าลี่ มันมีทางลัดตามริมแม่น้ำเหียงมา จนฮอดเชียงคาน มีทางลัดมัน ฮอดเชียงคานไปแล้ว ทางลัดริมแม่น้ำเหียง น้ำเหียงมันสิไหลตกโขงเด้อพี่น้อง ไหลตกแม่น้ำโขง เขาก็เลาะมาฮอดน้ำโขง มาพักอยู่เชียงคาน ถนนคนเดินเชียงคานคืนหนึ่ง หลังจากนั้นก็ล่องไปเรื่อยๆ จนฮอดท่าบ่อหนองคายพุ้น ฝากกดติดตามช่องเสี่ยโขงนี่เด้อครับ เอ้ย เสี่ยไอ้ช่องไอ้หยังก็ล่ะ ริมแม่น้ำโขง โอ้ บ่แม่น ช่องขวัญใจภูกระดึง ร้านลาบขมต้มแซ่บ หรือว่าขวัญใจแจ่วบอง จีเมลมันจะเป็นขวัญใจแจ่วบองครับผม แต่ว่าชื่อช่องนั้นชื่อว่า ขวัญใจภูกระดึง ร้านลาบขมต้มแซ่บ นี่คือชื่อช่องมัน แต่ว่าจีเมลมันขวัญใจแจ่วบอง ฝากกดติดตามนี่เด้อ ผู้ใดอยากฮอด 1,000 คนติดตามสิพาไปเที่ยวเลาะโขง เที่ยวภูเรือ เที่ยวภูกระดึง อันนี้เว้าจริงเด้ครับ บ่กล้าถ่ายหลาย เพราะว่าเฮายังทันได้ผ่านเกณฑ์อยู่ ถ่ายไปหลายโหลด โหลดเข้าไปแล้ว มันก็คือว่าส่ำนั้นล่ะ อย่างมากก็ 5 7 นาทีเท่านั้นล่ะ บ่ฮอด 10 บ่ฮอดนั่นดอก แต่ว่าคันผ่านเกณฑ์ไปแล้ว 1,000 คนติดตามแล้ว สิไลฟ์สดได้ เป็นชั่วโมง 2 ชั่วโมงก็ไลฟ์ได้ ก็สิกล้าไลฟ์พร้อม โหลดเอาไวไฟโหลดคราวเดียวแป๊บเดียว ขอให้ผ่านเด้อพี่น้องเอ้ย ยังไง สวนผสม ไร่นาสวนผสมพุ้น หม่องที่ผมเว้ามานี่ เห็นบ่ ไหลมาแต่พุ้นหม่องยืน น้ำมีหมดเลยครับนี่ ท่วมหัวยื่นมือหมดเลยนี่ พอขึ้นมาสูงๆ นี่ก็สิเหลือเพียงแอวนี่แหละ พุ้นขึ้นไปฮอดเทิงพุ้นมีน้ำหมดเลย ขึ้นไปฮอดเทิงพุ้นก็มีน้ำหมด มันมาฮอดนี่มันก็แบบมานี่ก็โค้งไปพุ้นเลย ปูนไปจนฮอดพุ้น ไกลๆ พุ้น แต่มันสุดหม่องใดวะ มันไกลเลย เผลอๆ ฮอดพุ้นละ อำเภออื่นเขาพุ้น ถ่ายยูทูบเอาวิว มาเอา มากดติดตามเนี่ย บ่ได้ติด ถ่ายเอาแต่หน้าเขื่อน ติดตามให้แน่เว้ย ขวัญใจภูกระดึง 7 วิสิได้ลงเด้อ ขอบคุณหลายๆ ผู้ที่เบิ่ง ผู้ที่เบิ่ง มื้อแลงสิไปเอาหวยให้เบิ่งอยู่ดอก ได้ยินว่าต้นตะเคียนให้โชคดีนะ สิไปเอามื้อแลงนี่ล่ะ ขอบคุณทุกๆ คนที่ติดตาม ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยครับเด้อ ขอบคุณครับ